อ่ะกล่องต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปนี่ค่ะ
ไหนๆก็อยากเป็นเป็นตู้เกมตู้เกม ตัวที่แถมก็จะเป็นตัวบับเบิ้ลอีกแล้วว่า
ไม่
อืมนะ
ตัวเดิมอยู่
แต่นี่เขาจะเป็นหน้าแบบหน้าดาวนะคะอันนี้เขาจะเป็นแบบคิ้วคิ้วขมวดคิ้ว
หืม
ไหนไหน
โหด
อ๋อคิวไม่เหมือนกันป้าอารมณ์คนละอารมณ์
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ
ในเรื่องที่หนูบอกไอ้ตัวโกงเมื่อกี้เขาจะทำให้แบบแบบว่ามีอันเนี้ยหลายๆตัวหลายๆตัวหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหรอ
เสร็จแล้วอ่ะ ก็จะแบบว่าเกิดการต่อสู้กัน Powerpuff Girls ก็แบบบินชนแล้วเขาก็หายกลายเป็นฟองไปอะไรแบบนี้ค่ะ กลาย
อืม
เข้าใจไหมป๊าป๊า
เป็นควันระเหยอะค่ะ
คุณเข้าใจไหมคะคุณป๊าป๊า
อืมอืมอืมพอเข้าใจนะครับ
ถ้า ความผิดพลาดเกิดความผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ถ้า แบบมีอะไรเป็นปัญหาขอความช่วยเหลือด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีแบบ
เหมือนจะหาเรื่องหรือจะอะไร
ถ้ามีแบบอะไรผิดก็ช่วยแก้ไขด้วย
ไม่เขาจะหมายความว่าถ้าเขารีวิวแล้วเขาพูดผิดหรือในเรื่องผิดอ่ะ
อ๋อ
ช่วยคอมเมนต์แก้ไขให้ด้วยค่ะอ่ะ อู้ชิ้นส่วนเพียบเลยค่ะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะต้องเป็นแบบมี ใส่กลไกอะไรพวกนี้เข้าไปด้วย
ฮะนี่คนใกล้เลยค่ะเนี่ยใกล้มากเลยค่ะถ้าคนไกลต้องบอกว่าไปอยู่เชียงใหม่พัทยาภูเก็ตแต่ละนู่นนะ
นี่ไง กลไก อ่ะกลไกไม่ใกล้ละกันงงไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆงง
กลไก อือฮึ
ไกลกับกลไกมันคนละแบบกันมันมีลอลิงกับไม่มีลอลิง
อ๋อ ไกล far away
อ่ะอันนี้เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะต่อ
ทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวนะคะ
ไม่ใช่ขนมนะคะเอาพักพักไว้อ้าวเมื่อกี้ใส่ผิดนะคะเราเอาชมพูมาใส่อันนี้จริงๆอันนี้ต้องสีนี้
อ่ะ คือ ใช่ค่ะ อันนี้ต้องเป็นสีฟ้าอันนี้ต้องมีสีชมพู
แล้วชมพูไปใส่อันนี้เข้าเซตกันนกเสียบตรงนี้
แล้วก็เอาไอ้ไม้เท้าเนี่ยค่ะเสียบตรงใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกับนกอ่ะ พักไว้
อีกเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องล้มใหม่พักไว้ก่อน
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอาทั้งสามอันมาเอาอย่างนี้ยังไม่ได้ทำเลย
นี่รู้ไหมอ่ะใครๆก็ว่าฉันเป็นเด็กหัวแข็งไม่เชื่อดูนะจ๊ะเนี่ย
<laughs> นี่อ่ะขยับก่อนค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามาต่อกับสองชิ้น
เป็น
ใหญ่
นี้
ของเล่นที่อันตรายมากนะคะ
มากใหญ่มาก
คือมันต่อได้หลายแบบนะป๊าป๊าจะเอาไอคืออันนี้มันจะอยู่ตรงกลางจะเอาอันนี้แล้วต่อเอาสีฟ้าไปต่อตรงนู้นหรือมาต่อตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะกล่องไปไหนแล้วคะอ๋อ
ฮะ
ทิ้งไปแล้วค่ะ
มันเนี่ยในกล่องมันก็จะเขียนบอกว่ามันทำได้สาม
เขาจะทำว่า
อืม
แบบเสร็จแล้วก็อันนี้เอานกขึ้นมาก่อนนก
ก็เดินจะเป็นสไตล์
นกมาเกาะคอนไว้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มอ่ะแล้วแล้วเดี๋ยวเอา Powerpuff Girls มายืนตรงนี้ค่ะ
อ่า
เอาเสียบก่อนเสียบก่อน อ่าโอเค
โอเค เตรียมตัวระวังไปเย้ อ้าว
อ้าวตายแล้ว ไอติมมันต้องมาทางนี้นะ
<laughs> แรงเกิน
แรงเกินแล้วก็ลงตรงนี้ อ้าวไม่ล้ม
เดี๋ยวนะยังไงนะคอมูล
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่ามันชนะมันต้องชนอันนี้ล้ม
อ๋อโอ้ยเท่านั้นผัดกันดีกว่าใครทำสำเร็จมา
เอาไหม อ่าใครทำล้มใครทำล้ม
มาผัดกันผัดกันผัดกัน
อ่าบอสซัมไม่สำเร็จนะบอสซัม
ห้าสี่สามสองหนึ่งวิ่ง
เย้
เย้ ฉันชนะแล้
เจโฮชนะแล้ว
วฟิวฟิวฟิวนี่
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะคราวนี้หนูขอเป็นคน
นี่เอาสองด่านมาต่อกันเลยค่ะอลังการมากค่ะสองด่าน
หา
เออ
หา
อ๋อใช่เอาสองด่านมาต่อกันเลยยาวๆยาวๆเอานกขึ้นมาก่อน
แล้วก็นี่อันนี้ล่ะ
แย่แล้วจะเจ็บที่ไหนจ๊ะบ้านนี้ไม่มีที่อยู่
บ้านไม่มีที่เก็บแล้วค่ะช่วยด้วยค่ะ
มันจะมีร่องให้ต่อกันพอดีเป็นเซตยาวเลยค่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ เป็นโค้งๆใช่ไหมที่มีหัวใจเนี่ยคือเขาจะต่อกันได้ก็คือเอาเซตเซตที่เราเล่นก่อนหน้านี้มาต่อกันได้เลยเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ชิงช้า
นี่ฉันขอ ทริงเปิดแล้วนะคะสวนสนุกอันใหญ่โต
ซื้อนุกเปิดแล้วค่ะ
ใครจะได้อาสาสมัครเล่นคะนี่บอสซัมเลยค่ะ
บอสซัมเป็น
นี่ลำเอียงมากนะ
ลำเอียงให้บอสซัมเล่นก่อน
เจ๊โหดรอเจ๊โหด
แล้วให้ตัวเหลืองหัวมงหัวมงตลอด
แล้วใครกด
จุดหนุ่มพอเลยค่ะ
อ่ะสีเขียวกดอ่ะสีเขียวกดอ่ะทุกคนได้เล่นหมด
เย้
ตืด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 
อ่ะ ดูซิจะล้มได้หมดไหม อ้าวมาค้างตรงนี้นะแม่ช่วย เย้
เย้ แต่มันมีสะดุดหนึ่งจุด
เย้ เย้
มีสะดุดนิดนึง
อ่ะเอามาเอามาเอามาค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
มา
เปลี่ยนมั่งให้คนนี้หม่งมั่งสิลูกอ่ะคนนี้หม่งมั่ง เปลี่ยน
เนยน้ำหนักหัวไม่เท่ากันนะอาจจะมีผล
อืมอาจจะมีผลเดี๋ยว อ่ะบลอสซัมมาแล้วนะคะบลอสซัมจะกระโดดเหยียบหนึ่งสองสามปึ้ง อีกละติดตรงนี้อีกละ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเราเสียบอะไรไม่ดีหรือเปล่า
อ้าวอ้าวแคมูล
อ้าว ทำไมคะ ทำไมอะลูก
นี่ให้ป้ากดมันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะงานเขาก่อน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยตอนนี้สีดำ
อ้าว <laughs> เดี๋ยวทำไมมันหล่นมาทางนี้
ผิดทางครับท่าน
ผิดทางอ้าว ดูสิป้ากดจะสำเร็จไหม นานไม่ได้ เหมือนเดี๋ยวนะทำไมมันมันไม่โดน อ๋อต้องแรงแรง
ว้า
เอ๊
ตามไปกันนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
ชอบไหมอ่ะ
สนุกไหมคะเนี่ยชอบไหม
สนุกมากเลยค่ะขอบคุณอะไรนะคะคิดโด
คิดโดแปซิฟิกค่ะ
แปซิฟิกมากๆเลยนะคะ
อ่าที่ส่งของเล่น Powerpuff Girl มาให้นะคะ
เยอะแยะมากมายขอบคุณนะคะ
เขามีขายที่ตามห้างนะ ถ้าเกิดเขาบอกถามมาถามแม่ว่าร้าน Kiddo Pacific อยู่ไหน เขาจะขายตามห้างแต่ว่าก็มีงานเหมือนกับว่าจัดเซลล์อะไรเงี้ยจัดขายของเขาเหมือนกันนะ